หาเล่นท่งพี่น้องผม เอาคือมีควันไฟบาดที่เนี่ย น้องตุ้ย อีหยังแวะซะก่อน เฮ็ดอีหยังโพไซ ควักมือไวๆ
กำลังต้มอึ่ง
ต้มน้ำ ต้มน้ำ
ต้มน้ำไว้ถ่าแล้วเนี่ย
ต้มน้ำไว้ถ่า ของดีพี่น้องผม สุดจัดประหลัดบอก ผู้ใดว่าบ่าวมีขี้ร้ายจัดให้ตามคำขอ หน้านี้คันบ่เจ๋งจริง คันบ่เทพจริง บ่มีสิทธิ์ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องว่าอีหยัง จัดไปเดือดแล้วบ่โพไซ
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
เดือดแล้ว จัดไป ต้มปอบอึ่ง ไข่ออกเบิดแล้ว ขี้ออกเบิดแล้ว กินได้เบิดตัว เอาจุ่มน้ำอีกจักหน่อยเนี่ย เพราะว่ามันถืกขี้ดินอยู่รถ จุ่มน้ำแล้วลงเลย เดือด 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 น้ำต้องเดือดพี่น้องผม ต้องเดือด ดุเดือดเลือดพล่าน นั่นละแจ๋ว ต้มปอบอึ่งไข่ มันกะบ่ไข่แล้วอยู่นี่ บ่าวมีปล่อยมันขี้ออกเบิดพี่น้อง เอา ต้องถ่ายไกลเนี่ย เพราะว่าโพไซมันสายดิบดุเถื่อน ต้องถ่ายไกลๆ เพราะว่าการเอาลงหม้อของโพไซนี่มันเป็นตาย้าน บังๆ พี่น้องผม บังๆ เอา ตอนเอาใส่ ตอนเอาใส่บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ใส่ลงไป ต้มปอบอึ่ง ต้มเปรตอึ่ง มันก็ต้องวิธีนี้พี่น้อง เช่นเดียวกันกับปลาไหลน้องหนุ่มตุ้ยเนาะ มันต้องสด เอา ปกติ 20 กว่าตัวพี่น้อง เหลือซ้ำนี่มันตายนำก้นไปเรื่อย เอาลงไป เบิดแล้ววะ เบิดแล้ว เอาจวดพี่น้องผม ไฟคุมดีๆ เด้อบาดไฟ พลาดบ่ได้เด้หนุ่มตุ้ย น้ำบ่เดือดนี่ ข้าวตะนายดิ มันสิ้นชีพตักใสเบิดแล้วแม่นบ่ เอา แล้วครับ คุมไฟอย่างเดียวแม่น อันนี้ก็บ่าวมีก็สิเอาไปใส่ปลาอีกบาดนี่ เข้าไปถ่ายได้ไป บ่ดิ้นแล้วแม่นบ่
บ่ดิ้นแล้ว
คันบ่ดิ้นแล้วบ่าวมีก็ไปใส่
แนวแนว
มันก็ซุ่มแน่ มันก็เป็นธรรมดาพี่น้องผม
ว่าจะโดน
ลงตัวมันก็บ่ทันเซาดิ้น หามึง
อ้าว
เหยียบเป็นกูตายหน่อย หายใจพะงาบพะงาบอยู่น่ะ
ฮะ
หายใจพะงาบพะงาบอยู่ก็มีโพไซ อ่ะ ต้มเปรต ต้มปอบ ต้มปอบอึ่งไข่ เต็มหม้ออาญะพี่น้องผม หาอึ่งกินหน้านี่ หาเบิ่งโลดยามข้าวเขียว ก็บ่แม่นทีมงานนี่สิได้กินบ่ แล้วก็ที่เด็ดของเฮาอยู่นี่เนาะโพไซเนาะ ที่เด็ดของเฮาพี่น้อง เขาเอิ้นใบหยัง
ม่วงเลง
เขาเอิ้นใบม่วงเลง สมัยแต่กี้กินหน่วยมันหน่วยเหลืองๆ คือบักตูมนี่ ใส่เลยบ่ ความสมที่เด็ดพี่น้อง ใส่ต้มเป็ด ต้มกบ ต้มไก่ ต้มเป็ด ต้มช้าง ต้มม้าได้เบิดพี่น้องผม นี่แหละครับ ต้มอึ่งคือต้มพวกปลาไหลไฟต้องแดงแนวนี้พี่น้อง แนะนำเลยครับเด้อ บู๊ย มาสิกินได้ มันส้มคักที่ดีโพใส่ใบมุงเลง
เออ นี่ส้มไม่ใส่เด้
โอ้ เอา เสียเขาครับ เขาเป็นกุ๊ก เสียเขา เขาเป็นกุ๊ก บ่าวมีก็แค่ไต่มา ใส่เปิดเบิ่งดู
เปิดเบิ่งหยัง
แม่นอึ่งบ่พี่น้อง แม่นอึ่งบ่ ให้บ่าวมีเบิ่งดู โอ้ พี่น้องผม
ใจลอยไปถึงไหน
เดี๋ยวก็ติดเหลืองอีก เบิ่งซ้ำนี่พี่น้องผม ต้มปอบอึ่งไข่ เต็มหม้ออ้ายะพี่น้อง สุดจัดปลัดบอก หากินยากที่สุดในย่านนี้แล้ว เอา ปกไว้ แดงเหลืองกะซ่าง คลิปนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เฮาจัดไปเนาะ โพไซเนาะ
นั่นแหละ
เอาเกียร์มาอยู่ดิโพไซ เดี๋ยวมันต้องมีเกียร์ตัวต้มหมูนี่ เดี๋ยว ต้องใส่เกียร์นำพี่น้อง คันบ่ใส่เกียร์เว้าเลยมันบ่นัวดอก
มันบ่นัว
เพราะว่าเฮาสิใส่แต่น้ำปลากับไอ้นี่มันบ่นัวตัว มันต้องอาศัยเกียร์ตัวถอย อุ้ย เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องผม บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะพี่น้องเนาะ
พอแล้งแถวบ้านนี่หลาย
พอแล้ง พอแล้ง พอแล้งหลาย บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม มีให้ครบเลือกสรร ไผอยากมากินกะมา เอิ้นบ่าวมีมานำ เอิ้นทีมงานเฮามานำเนาะครับเนาะ พูนเดียดเดียดพี่น้องผม
อยู่บ้านปิ้งกบ
บรรยากาศแนวนี้ หาใส่ได้
บ่
ปิ้งกบไก่ไม่นะ
จักหน่อยฝนก็มาดอกบ่าวมีว่า เพราะว่ามันมีฟ้าฮ้อง เมื่อคืนมาไต่ปลาแถวนี้ บ่าวมีว่าสิเอากระโพกมาสั่นโพปลา บ่เห็นจักตัว อึดปลา แต่ว่าทางนั้นได้สองตัวอยู่ ได้สองตัวทางนั้น เดี๋ยวมื้อแลงแก้ตัวใหม่พี่น้อง กบกับตัวละบาท ไปลุย สวยๆ พี่น้องผม บรรยากาศแนวนี้ก็เบิ่งเอา เฮ้ย แฉะคือสิตายหลุด ดวงเบ็ดสมาชิกวันบ่ดี อ่ะ บรรยากาศอยู่เทิงนาน้อยพี่น้องผม แดดๆ ปกติเฮาสิกินฟ้าสายฝนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮากินแดดๆ พี่น้องผม เออ สุดจัดปลัดบอก เดี๋ยวถ่าสุกอย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวถ่าสุกอย่างเดียว บ้า ต้ม ปอบอึ่งหม้อนี่ บรรยากาศมันได้ ซอยกันเบิ่งกันไลค์กันแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวสากเนาะ
มื้ออื่นย้ายข้าวสาก คลิปนี้เฮ็ดนี่ลงมื้อแลงเด้อครับเด้อ มื้อเลขออกพร้อม มื้อนี้ 16 กันยา บอกวันที่พร้อมเลย ต้มอึ่งกินฉลองเลขออกบัดเทื่อหมานเนาะ
วันนี้รวย วันนี้
บัดเทื่อหมานพี่น้องผม อยู่ท่งเลยมื้อแลง สิใส่เบ็ดกบแถวนี้ละ กบน้อยมันหลาย คันกบใหญ่ต้องเป็นดอนปู่ตา ครับผม
ตัวทอยยังขวดโค้กอยู่บ่
<laughs>
น้ำมันเปรี้ยวเลย
วะวะเลยว่ะ
สวยพี่น้องผม อ่ะ ทีมงานเฮามีสามคนเนาะ โกมิดก็ไปขึ้นฮอดฮวกแล้ว เป็นห่วงฮวก
ไปขายฮวกแล้ว
ขายฮวกแล้ว ฮวก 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 แม่ดารา คันเบิ่งอยู่นี่อย่าจ่มหลาย การมาเฮ็ดคลิปหนึ่งล่ะ ได้อิ่มได้กินได้เมา ก็แล้วแต่ผู้ใดสิกินสิเมา แล้วก็ชื่อเสียงมันต้องสร้างมาด้วยลำแข้งเจ้าของครับ ให้เข้าใจเด้อครับเด้อ ผู้ที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดใด ลองยางมันก็เป็นคอนเทนต์ลองยางที่เขาเฮ็ดขึ้นมา เขาสร้างตัวตนขึ้นมานะ มันมีการลงทุนเด้ มันบ่แม่นว่าไปเฮ็ดฟรี เพราะฉะนั้นแล้ว ให้กำลังใจดีกว่าสิมาบั่นทอนกำลังใจหรือว่าให้กันครับ ไอ้คือบ่คือนั่น สมาชิกเขาตัดสินเขาเบิ่งออก อะไรเป็นคอนเทนต์หรือว่าไทบ้านว่าให้นั่น มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าของเบิ่งแล้วก็เบิ่งว่าปรับปรุงแฮง ต้องชื่นชมผู้ที่เขาแสดง หรือว่าผู้ที่เขามาเฮ็ดกินนำกันเนี่ย บ่าวมีบ่ได้ให้ลำบากจักคนพี่น้อง บ่มีบอกว่า เออ ใส่แรงงานคนฟรี บ่าวมีบ่มีครับ มีแต่กินแต่ม่วนอย่างเดียว
อย่าไปหาสอบแล้วแต่ว่าใส่รถฟรีมาเป็นเรื่อง
ครับผม อ่ะ บรรยากาศตอนนี้ประมาณบ่าย 2 ครึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยเลขก็ออกพี่น้องผม ให้ร่ำๆรวยๆ มันหมานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถืกเลขทุกคน เอาให้เจ้ามือนี่ปิดกิจการไปเลยดีกว่าพี่น้องผม เป็นการแก้ปัญหาหวยใต้ดินที่ถูกต้อง เอาไป
อย่าฝันมา
ซิมแล้วพี่น้องผม โพดไส้บอกว่าเปียแล้ว เปียอีหลีบ่
เปียนะ
เอาซิมเบิ่ง ของจริงเขาบ่เป่าดอก เอาเบิดตัวไปเลยพี่น้อง เอา ขอเบิ่งหม้อเนี่ย ใส่เอาบ่วงมาสักเบิ่งดูโพดไส้ โอ้ เปียอยู่พี่น้องผม เปียอยู่ จากที่ไอ้นี่ เปียอยู่เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่มันกะ ตัวใหญ่กะเปีย <laughs> บักเอฟ เอาผงทอนแล้ว ผงทอนแล้วครับ เอาผงไปเลย คันว่าเปีย เอาพี่น้องผม แซ่บแล้วแม่นบ่นี่
แซ่บแล้ว
บ่ได้ใส่หยังเพิ่มแม่นบ่
บ่
เอาไปพี่น้องผม เดี๋ยว ต้มอึ่ง โอ้ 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 โอ้
อ่ะ ไปลงไป
เอา คันเปียคนมันก็ต้องเปียไปคือกันเหรอวะ
เปื่อยล่ะ ไม่เปื่อยขนาดนี้ เปื่อยขนาดไหนอ่ะ
เป็นก้างก็มี เอา เอา ปง ไปพี่น้องผม เบ้ย น้ำเขียวเหี่ยวๆ ห่วยๆ สิล้นบ่ล่ะพ่อใส่ เอาก้างออก เอาก้างออก เอาก้างออกพี่น้อง เดี๋ยว ไป มันเป็นตากินได้ไหมล่ะ เทือนกับเทือน ผมว่าได้เอาก้างมันออก
สรรพคุณตัวนี้ สมุนไพรตัวนี้ดี บ่มีไว้
โอ้ย สมุนไพรเนาะ
มันร้อน
มันน่าจะแต่งหน้าจะดีๆ ดูดี
แม่น
เอา อย่ามันเฟียดเด้อ
ดูดีต้อยต่ำ
โอ้ย เอา
เอา
เอาพี่น้องผม เอา หนุ่มตุ้ยจัดเบิ่ง
นี่ครับ
แซ่บปะ
เสียบมา เสียบมา
เนี่ย
เอา จัดไป ต้มอึ่ง ให้น้องตุ้ยบอกรสชาติ ขาดหยังบอก เอาไปเติม
ขาดผู้นั่งกินน้ำ
ขาดผู้นั่งกินน้ำ ว่าซั่นน้องตุ้ยว่า
โอ้ย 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 โอ้ย
บุ้ย เปรี้ยดีเนาะตุ้ยเนาะ โอ้ ไข่ยังยังอยู่ว่ะ ตัวนี้ยังไข่บ่เบิดว่ะ
ขาดบ่ได้เลยนี่ ขาดบ่ได้นี่
ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะ
จำน้ำ ก็มักนี่ จำก็มักนี่ ไม่ใช่มักนี่
น้องสาวอุบลเฮา ขาดบ่ได้
ก็เลยบ่ได้เว้นบ่เห็นหยังครับ จอมยุทธ
ครับผม จอมยุทธ
อย่างเดียว
ครับผม
แซ่บ
แซ่บนะครับเนาะ ยามนี้หาต้มอึ่งกินยากพี่น้องผม เสียบ่าวมีนี่ บ่นว่าอยู่ซื่อสิได้กินได้ยามนี่ บ่เป็นหยัง กินเลย กินเลย บ่าวมีอิ่มแล้ว จัดไป อ่ะ
ไปตัดอ้อยที่ไหนเห็นที่เพิ่น ไปตัดอ้อยที่เพชรบุรี ต้มอึ่งกิน
นะ หามาคักๆ บ่ซิม เดี๋ยวเพิ่งสิพี่น้องแฮงถ่าคอมเมนต์อยู่ หามาเพิ่นบ่กล้ากินจังซี่นะ กับสิกินให้เบิ่งตัว เอาแบบตัวไข่ๆ เป่งๆ พองๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เพิ่นสิว่าข่อยบ่กิน กินให้แล้วเด้อ มา
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
หอม สมุนไพร ใบม่วง
พอดีป่ะ
อ่ะ ซดน้ำอีกก่อน คือเด็ดแท้พี่น้อง พุ้นน่ะ ความเปื่อยของมันพี่น้องผม ตับอึ่งเป็นแนวใดหาเบิ่งดู โอ้ย นี่เด้พี่น้อง หาตับอึ่งเกินพอ มันต้องกิน เบิดโตโลดแล้ว พี่น้อง
เทิงตับเทิงบีนี่ โอ้ย แน่นอน
อึ่งมีบีอยู่นี่เนาะ
มี
ถ้าบ่ขม
ขมอยู่บ่ ก็ขมนี่
มาบ่
บ่ขม
ถืออัน
อันนั้นมันบ่ มันมีอันนี้อยู่บ่อึ่ง
อ่ะ ทำตัวดึงลงไป
ถือเรียกก็เจ้าบ่นี่
ทดลง ทดลง
ถือเรียกก็เจ้าบ่ให้ โอ้ ครับ
ถ้าเพิ่นซื้อให้ก็สิถืกอยู่ แต่ว่า
โอ้ย ก็ว่าเพิ่นซื้อให้ก็สิถืกอยู่ ผู้ใดสิซื้อให้
หลวงพี่ยา
บ่
แม่น ก็ไปเกณฑ์นำกันเนาะ
โอ้ ไข่ ไข่เต็มท้องตัวนี้ เดี๋ยว ขอกินไข่หน่อย เอาวางลงนี่ก่อน วางลงนี่ ขอกินไข่นะ
ว้าย
เดี๋ยวเห็นไข่ตัวนี้บ่ยอมไข่ออกว่ะ โอ้ย พี่น้อง ไผบอกว่าอึ่งยามนี่บ่ไข่ บ่าวมีเสียฮู้มาแล้วว่ะ สมาชิกก็คอมเมนต์เข้ามาก็น่าสิไอ้นี่แน่ ไข่แบบเต็มถุงเลยพี่น้อง พุ้นน่ะไข่มันน่ะ
ข่อยว่าสิขอเจ้า เจ้ามาขอข่อย
คนละข้างว่ะ
คนละข้าง
ตัวนี้บ่ยอมไข่ออก
บ่
ครับ ปกติไข่หลายตัวครับ เห็นบ่พี่น้อง ไข่อึ่งยามนี่ก็ไข่เลยพี่น้องเด้อ เรียกได้ว่าไข่คู่ยามพี่น้อง
เฮ้ย แม่นอีหลีเว้ย เฮ้ย ไข่คู่ยาม แม่นอยู่บ่ ข่อยอยากลองมึงยามเกี่ยวเขานี่นะ แม่นบ่ ตัวเนาะ แม่นอีหลีเว้ย
แล้วดูอยากเหนียวเนาะ เนี่ยดูเหนียว มันบ่คือฝนใหม่แม่นบ่
แม่น
คือฝนใหม่สินี่ ตอนนี้ดูอยากเหนียว แต่ว่าเนื้อนี่เปื่อยดีพี่น้องผม มีความส้มของใบม่วง แล้วก็แซ่บละ โดยรวมแซ่บ เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกทับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มาอยากมานัว มาแซ่บมานัว มาอยากมากินนำกัน กับต้มอึ่งแซ่บๆ อยู่เถียงนาบรรยากาศท่งๆ ท่าๆ พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ